ผมขอเรียนเพิ่มเติมท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับเมื่อวานมีสสหารือในสภานี้หลายท่านเกี่ยวกับเรื่องที่ท่านพูดถึงสสภูเก็ตสสชลบุรีแล้วก็สสกรุงเทพมหานครก็บอกว่าภูเก็ตขณะนี้มีปัญหามากเรื่องกัญชานักท่องเที่ยวจะลดลงตราบใดที่รัฐบาลยังปล่อยให้กัญชาอย่างนี้และสสกรุงเทพมหานครก็บอกว่าชาวบ้านร้องเรียนสสเยอะกลิ่นกัญชามันออกไปบริเวณนั้นชาวบ้านเดือดร้อนที่พัทยาก็เช่นเดียวกันผมคิดว่าเรื่องที่ท่านมาตอบกระทู้วันนี้เป็นเรื่องสำคัญเรื่องด่วนผมขอฝากท่านนิดหนึ่งนะครับผมก็ดีใจที่กระทรวงมหาดไทยได้ประชุมทุกภาคส่วนบอกว่าจะประเมินผลในการปราบปรามยาเสพติดภายใน3เดือนในฐานะที่เคยอยู่กระทรวงมหาดไทยฝากท่านด้วยนะว่าอย่าไปประเมิน3เดือนต้องประเมินทุกสัปดาห์ตอนที่กระทรวงมหาดไทยโดยรับบัญชาจากท่านนายกนั้นเราต้องให้จังหวัดทุกจังหวัดรายงานทุกวันจันทร์ผู้ค้ารายใหญ่ยังเหลือกี่รายผู้ค้ารายย่อยลดลงไปเท่าไหร่รัฐมนตรีมหาดไทยต้องมาสรุปให้ที่ประชุมครม.สั้นๆทุกวันอังคารครับรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องก็จะมาเพิ่มเติมว่าทำอย่างไรแต่ฝากท่านว่าขอให้ตามทุกสัปดาห์